เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภาคสองพร้อมด้วยสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี บุกจับคลินิกเถื่อนค่ะ โดยคลินิกเถื่อนแห่งนี้เนี่ยนะคะใช้หมอปลอมฉีดโบท็อกซ์ให้กับลูกค้าในพื้นที่เมืองพัทยาค่ะ พลตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สะทองออยผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสองพร้อมด้วยนายแพทย์กฤษสกุลแพทย์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภาคสองไปตรวจสอบคลินิกเวชกรรมแห่งหนึ่งนะคะบริเวณริมถนนพัทยาสายสามจังหวัดชลบุรีค่ะ ขณะเข้าตรวจสอบเนี่ยเจ้าหน้าที่พบบุคคลซึ่งอ้างว่าเป็นแพทย์พร้อมกับพนักงานของคลินิก กำลังเตรียมเข็มฉีดโบท็อกซ์บริเวณเตียงพยาบาลเพื่อให้บริการแก่เจ้าหน้าที่หญิงที่ปลอมตัวเข้าไปเพื่อเป็นลูกค้าโดยคิดค่าบริการ สองพัน บาทค่ะซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าตัวยาโบท็อกซ์นั้นเป็นผลิตภัณฑ์ถูกต้องตามกฎหมายแต่สำหรับผู้ทำการฉีดเนี่ยค่ะไม่ใช่แพทย์ตามกฎหมายนะคะทราบชื่อก็คือนางสาวอ้อยอ้อยเนี่ยเป็นผู้ที่มาอ้างตัวว่าเป็นแพทย์ทำการฉีดโบท็อกซ์ให้กับลูกค้าส่วนอีกคนนึงชื่อว่านางสาวจอยจอยเนี่ยมาแสดงตัวว่าเป็นผู้ดูแลคลินิกค่ะ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดยาและผลิตภัณฑ์เสริมความงามหลากหลายยี่ห้อเอาไว้เป็นของกลางรวมถึงตรวจพบตัวยาและเข็มที่ฉีดแล้วใช้แล้วอยู่เป็นจำนวนมากด้วย สำหรับการเข้าจับกุมครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลนะคะว่าคลินิกเสริมความงามแห่งนี้มีการโพสต์โฆษณาผ่านสื่อสังคมออนไลน์ Facebook ชักชวนให้บริการฉีดโบท็อกซ์และเสริมความงามในราคาต่ำกว่าท้องตลาดเจ้าหน้าที่จึงทำการวางแผนติดต่อผ่านทางเพจดังกล่าวก่อนส่งเจ้าหน้าที่หญิงให้ปลอมตัวเข้าไปเป็นลูกค้าพร้อมกับนำเงินสดเข้าไปใช้บริการจนนำไปสู่การจับกุมเรียกได้ว่าจับได้คาหนังคาเขาขณะเตรียมเข็มฉีดยาเลยค่ะ โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาลักลอบประกอบกิจการสถานพยาบาลลักลอบดำเนินการสถานพยาบาลลักลอบประกอบวิชาชีพวิชาชีพเวชกรรมหมอปลอมและลักลอบขายยาแผนปัจจุบันจากนั้นนะคะนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ